สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์สุภัทราสินี ยิปซีกระแสจิต รหัส 932 มีความเชี่ยวชาญในการพยากรณ์ไพ่ยิปซีกระแสจิต ไพ่ออราเคิลกระแสจิต เจาะลึกถึงจิตใจของคนที่คุณอยากจะรู้ รวมถึงมีบริการตั้งชื่อ เปลี่ยนชื่อ ถอดรหัสดวงดาวและทักษา ดูเลขที่บ้าน ทะเบียนรถ สีรถ พร้อมการแก้ไข จัดวางฮวงจุ้ย หรือดูฮวงจุ้ยสื่อผ่านไพ่ก็ได้ค่ะ ลูกค้าจะถามว่าเมื่อไหร่ผู้ชายคนนี้จะยอมนอนกับหนูสักทีค่ะ ก็คือ <laughs> ผู้ชายเป็นคนที่หล่อมากนะคะ สูงประมาณ 180 ผู้หญิงก็ทำงานอยู่ทางภาคใต้นะคะ ก็คือถามปัญหานี้มาหลายปีแล้ว แต่ว่าหยิบไพ่มาทุกครั้งที่ไพ่ขึ้นมาก็คือจะได้ไพ่8ถ้วย หรือว่า6ดาบ คือ8ถ้วยก็คือหันหลัง เขาไม่เอานะคะ หันหลังออกจากความรัก หรือว่า6ดาบ 6ดาบก็คือการแจวเรือหนีค่ะ ก็คือยังไงผู้ชายคนนี้ก็จะไม่ยอมนอนกับผู้หญิงคนนี้ ตลอดไปค่ะ สำหรับใครที่มีปัญหาอกหักรักไม่สมหวังและปัญหาต่างๆ เชิญปรึกษาปัญหากับอาจารย์ได้นะคะ โทร 1900-111-084 รหัส 932 มีประสบการณ์นานกว่า 20 ปีค่ะ